สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้เนื่องจาก map NIKELAND นะคะ แต่อาจหลังจากวาเลนไทน์มาสองวันแล้วอะ เขาแจกของใหม่นะคะ เนื่องจากวันวาเลนไทน์เนาะ เราจะไปดูกันว่ามันทำยังไงกันบ้างนะคะ แล้วของที่ได้นั้นจะเป็นอะไรบ้างแล้วกันเนาะ ไปดูกันเลย อันนี้เรากด skip ได้เลยปะ โอเค skip แล้ว อันนี้ก็คือเป็นวาเลนไทน์อัปเดตนะคะ เขาจะให้เราตามหาพี่หมี เขาเรียกอะไรนะ ตามหาพี่หมีใน map นี้นะคะ แล้วก็ วิของให้สองชิ้นเหรอ ไม่รู้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เขาจะพาเราไปหาใช่ไหม อ๋อ ให้พี่ส่งกำลังใจให้พี่หมี โอเค ทีนี้ เรา อ่า เนื่องจากพี่หมีตัวใหญ่อยู่นะคะ เราก็หาไปตามแมปเลยแล้วกัน เมื่อกี้เราได้ตัวหนึ่งแล้วใช่ไหม พี่หมีเศร้าอยู่นะ เราก็จะนี่แน่ เอากำลังใจ ไปเลย เมื่อกี้ตัวที่สองนะคะ นี่ตัวที่สาม เอากำลังใจไป ตัวที่สี่ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ พี่หมีตัวใหญ่หาง่ายทุกคน ตัวที่สี่แล้วนะคะ อ๋อ นั่นไงตัวที่ห้า ตัวที่ห้านั่งอยู่ไกลชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ ตัวที่ห้าแล้ว ทีนี้เราก็รอขอบขอบแมปไปแล้วกันเนาะ เสียงมันจะดังนิดนึงนะทุกคน แถวบ้านแพทเขาทำไอ้นี่นะ เอ่อ เขาซ่อมบ้านนะคะ มันก็จะมีเสียงรถเข้าออก บ่อยหน่อยนะคะ แพทไม่รู้เข้าไมค์หรือเปล่านะ ตัวที่หกแล้ว ตัวที่เจ็ดก็อยู่ใกล้ๆกันเลย ก็อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ อ่ะ ทีนี้ตัวที่แปดน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละเนาะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ไปนั่นไง ตัวที่แปด โอ้โห กระตุก น่าจะกระตุกที่คอมแล้วเนี่ย โทษแมปไม่ได้แล้วปะ แต่จริงๆแมปไนกี้มันก็ใหญ่อยู่นะ ตัวสุดท้ายนู่น โอ้ไม่ไม่ไม่ ตัวที่แปด ตัวที่เก้า อีกสองตัว นู่นเลยค่ะทุกคน อุ้ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย มันว่ายน้ำทั้ง hoverboard ได้เหรอ โอเค ตัวที่เก้าแล้ว ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้าย อ่า อ๋อ นั่นไง จริงๆมันมีแผนที่บอกนะคะ ตอนต้น ตอนแรกเลยอะ แต่แพทไม่ได้นี่ไว้ไง ก็หาเอา แต่คือน้องตัวใหญ่อยู่แล้ว แล้วน้องหาง่ายนะคะ โอเค ครบแล้ว สิบชิ้น ทีนี้ อ้าว มันเลือกได้อย่างเดียวเหรอคะ You only get one ได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ คือถ้าเลือกเป็นหมวกอะ คือแพทอะเป็นหัวพิเศษนะ เออ มันก็ ก็น่าจะไม่ได้นะคะ น่าจะใส่แล้วก็มองไม่เห็นหรอก เพราะฉะนั้นแพทจะเลือกเป็นอันนี้แทนแล้วกันเนาะ ใช่ค่ะ เลือกอันนี้แหละ ได้มาแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น ซึ่งน่าจะได้แค่ชิ้นเดียวด้วยนะ โอเค ทีนี้เราออกไปดูนอกเกมกัน อันนี้คือแพทไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ แล้วแพทก็ไม่ได้ปิดเสียงเกมด้วยนะ แพทไม่แน่ใจว่าเสียงเกมมันเข้าไปหรือเปล่า แต่เดี๋ยวไปตัดเอาทีหลังก็ได้นะ ตัดเสียงเกมออกนะ เพราะว่าแมปนี้เสียง เสียงเกมน่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ออกมาดูของกันค่ะ ได้มาแล้ว น่ารัก เดี๋ยวนะ เราปิดเอฟเฟกต์อันนี้ก่อน แล้วใส่แค่กระเป๋าปีกอย่างเดียว เก๋ น่ารักนะ ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ ทำง่ายมากด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครที่ดูอยู่นะตอนนี้นะ คือตามแพทไปได้เลยนะคะ แพทไม่ได้ตัดคลิปเลยนะ แล้วก็คือได้มาแล้วนะคะ ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะคะ ไปทำตามกันด่วนๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจำกัดเวลาหรือเปล่านะคะ แต่ว่า Nike เขารู้สึกจะเปลี่ยนธีมไปทุกเดือนปะ แจกของเดือนละชิ้นสองชิ้นประมาณนี้ปะ แพทไม่แน่ใจนะ แบบทุกเทศ เอ้ย ต้องเรียกว่าอะไรนะ ทุกเทศกาลปะ เออ มีเทศกาลอะไรเขาก็จะหาของมาแจกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย